สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BANKY BERGUA นะครับ แน่นอนวันนี้วันฮาโลวีน เราก็จะมาแต่งอะไรเป็นไม่ได้นอกจากผีนั่นเอง ง่ายๆวันนี้เราก็จะแต่งเป็นมัมมี่เนาะซึ่งหาอุปกรณ์ได้ง่าย ในการที่แบบรวดเร็วทันใจ ซึ่งตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่ได้แต่งแล้ว แต่ก็แบบคิดไปคิดมาแต่งซะหน่อยดีกว่าเนาะก่อนอื่นเราก็จะมาใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะฮะแบงก์ก็จะใช้ของ Lollipop อันนี้นะฮะเป็นสีเทาเนาะเพื่อจะให้แบบมีการแบบ make over แล้วมันแบบจะได้ over จริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบเนาะ แต่งออกมาแล้วเหมือนไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเลย
โอเค
เขาบอกว่าฮาโลวีนวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบวันสิ้นเดือนของเดือนตุลาคม เชื่อว่าเนาะ จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง คนกับผีอ่ะเออที่แบบล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะแต่งเป็นผีเพื่อจะได้อำพรางจากภูตผีเพราะจะมีทั้งผีที่ดีและผีที่ไม่ดีเนาะเพื่อจะไม่ให้โดนหลอกนั่นเองนี่เลยบล็อกตาด้วยสีดำ เป็นยังไงล่ะ จะกลายเป็นผีมัมมี่หรือแพนด้าหรืออะไรยังไง ทำไมถึงแต่งลุคมัมมี่เหรอ จริงๆเนี่ยอยากแต่งมานานมากแล้วลุคนี้ เพราะรู้สึกว่ามันง่าย แล้วก็แต่งออกมาแล้วก็รู้เลยว่าเป็นผี หลายคนก็คงจะรู้เกี่ยวกับแบบ ประวัติแล้วเนาะว่ามัมมี่คืออะไร ก็จะเป็นแบบการแบบดองศพเก็บศพของอียิปต์สมัยโบราณเนาะเพื่อที่จะแบบมีความเชื่อว่าการที่แบบ เก็บศพไว้แล้วก็วันหนึ่งศพก็จะสามารถคืนกลับสู่ร่างฟื้นคืนชีพได้อะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ เนี่ยก็จะเสร็จแล้วนะเนี่ยแน่นอนมัมมี่ก็ต้องมีคิ้ว ขอปัดคิ้วก่อน เขียนคิ้วนิดนึง จริงอะแต่งเป็นผีมันแบบ ง่ายมาก สมัยก่อนจำได้เลยว่าแบบเขาจะมีแบบ ประกวดแต่งหน้าผีนู่นนั่นนี่เนาะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนในห้างต่างๆ แต่แบบ เนื่องจากแบบสภาพแบบโควิดเนาะ ก็คงแบบ ไม่ค่อยมีใครมาออกมาเฉลิมฉลองในวันฮาโลวีนกันมากมาย พวกเด็กฝรั่งเขาก็จะแบบแต่งเป็นผี แล้วก็จะแบบไปเคาะตามบ้านเพื่อจะขอขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย เออ ปัดคิ้ว จริงๆลุคนี้แบบ ประมาณสักแบบห้านาทีก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ คือถ้าแบบแต่งแบบ เร่งรีบจริงๆเนาะ เราก็ใช้แปรงหัวใหญ่ๆแบบ เกลี่ย เพื่อเบลนขอบ จริงๆอ่ะไม่ต้องแบบ ตั้งใจมากก็ได้ เพราะว่าแบบ ผีอะเนาะ เออ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะมาวาดแบบ โครงหน้าให้ดูหน้าแบบ ต่อ เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้ว ในการวาดโครง นี่ อย่างนี้เลย ล่างไปเส้น หลังจากนั้น ถมสีดำเหมือนเดิม เราจะเป็นผีที่ดูมีความเป็นแบบแฟชั่นนิดๆหรือเปล่าหรือเขาก็แต่งกันอย่างนี้ จริงๆอ่ะต้องทาหน้าให้ขาวด้วยเนาะ ลืมไม่เป็นไร เราเพิ่มเป็นแบบไฮไลท์แทนแล้วกัน เพิ่มไฮไลท์ ให้แบบ รู้สึกว่าหน้าแบบนูนขึ้นมา ไฮไลท์ลงไป เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย ผีก็ต้องมีดั้ง เราจะให้มีความเป็นแบบ ความฝ่อนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย ขอแต้มปากด้วยนิดนึง เพิ่มปาก มีความซีด นี่ก็จะถือว่าเป็นการแบบ แต่งหน้าฮาโลวีนที่แบบ ครั้งแรกๆเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะ shading จมูกนิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ ไม่มีดัง เห็นไหมใกล้เสร็จแล้วเนี่ย แบบ แต่งหน้าแบบผีในวันฮาโลวีนที่แบบรวดเร็ว แล้วก็แต้มตรงนี้นิดนึง เห็นไหมเบาๆได้แล้วเนี่ย ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับข้างนี้เนาะ ก็นี่ไงแต่งหน้าแบบผีมัมมี่แบบฮาโลวีนสายฝอแบบแซ่บๆยั่วๆ ทุกคนต้องเคยโดนผีอำ นี่พูดแล้วก็ยังแบบ น่ากลัวอยู่เพราะว่าตอนที่เข้าไปแบบ มหาลัยปีหนึ่ง เราก็ไปอยู่หอเนาะที่ธรรมศาสตร์ ซึ่งตอนนั้นเราเข้าหอคนแรกเลยจริงๆจะต้องมีรูเมทอีกสองคนเนาะพอเข้าไปก็ เอาจริงๆด้วยความที่แบบ นอนแปลกที่แปลกทางเราก็จะไหว้ปกติก่อนก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะไม่ได้กลัวแต่แบบเอาจริงๆลึกๆก็แอบกลัวนั่นแหละแต่พอไปนอนแล้วมันจะมีแบบ เพิ่งเข้าใจคำว่าผีอำอ่ะเออที่แบบว่าขยับตัวไม่ได้นู่นนั่นนี่เราก็แบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงมันจะจริงเหรอ ก็มันเป็นอย่างนั้นเลยนะคือ เราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมันก็เหมือนจะฝันแต่ก็กึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบขยับตัวไม่ได้จริงๆอ่ะเออเราก็สวดแบบนนตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะแล้วก็พยายามแบบ เหมือนพยายามขัดขืนน่ะเออ จนแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่ะอันเราก็รีบกลับรีบมาแบบ ไหว้เลยว่าแบบไหว้พระไหว้พระอีกทีนึงว่าแบบเออขอแบบมานอนมาอาศัยที่นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะเวลาเราจะเข้าไปที่หอพักอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแบบ เป็นยังไงมายังไงมาก่อนแล้วจริงๆเราควรจะไปไหว้แบบศาลหรือไหว้แบบเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยก่อนซึ่งเราก็ไม่ได้ไหว้เราก็แบบ เราแค่ไหว้พระเฉยๆเราคิดว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบ โดนผีอำ เออมันจะแบบ อย่างนั้นเลยจริงๆขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจนแบบ ก็หลังจากนั้นพอเช้ามาเราก็เอาแบบ ดอกไม้ธูปเทียนก็ไปหาแบบ ศาลเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย เออ ไหว้นู่นนั่นนี่เหมือนแบบ เป็นแบบ กิจจลักษณะเป็นแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยว่าเราจะมาอาศัยอยู่ที่นี่นะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันอะไรเลย แล้วก็พอแบบ มีรูมเมทเข้ามา มันก็แบบไม่ได้กลัว หลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกแบบ เคยโดนผีอำหรืออะไรอย่างนี้อีก หรือบางทีอ่ะเราอาจจะแบบ ไม่ได้ผีอำหรอก เราอาจจะแบบพักผ่อนน้อย นอนไม่พอ หรือว่านอนดึกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ คิดไปเองหรือเปล่า อืม อันนี้เราก็ไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ แต่จริงๆเราเชื่อนะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่ด้วย เพราะกลัว จริงๆ ก็จะมาต้องมาแต่ง มือนี่เลย ก็เอาสีดำนี่แหละทาทาเลย ง่ายๆ กระดำกระด่างของนิ้วมือ ทาไปเลย ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย